สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดชื่อพรรคร่วมขั้วใหม่ตั้งรัฐบาลเพื่อไทย สว ปชป. บางส่วนโหวตให้ มั่นใจเศรษฐานั่งนายก มีเสียง สว ประมาณ 100 ถึง 150 เสียง พร้อมสนับสนุนหลังก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคเพื่อไทย ถึงการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ที่จะมีขึ้นวันที่ 3 สิงหาคม เวลา 15 นาฬิกา ที่รัฐสภา โดยหลังจากชัดเจนแล้วว่าพรรคเพื่อไทยให้แยกทางกับพรรคก้าวไกล ในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยจึงรวบรวมเสียงจากพรรคการเมืองที่จะยกมือสนับสนุนให้นายเศรษฐา ทวีสิน แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย 141 เสียง พรรคภูมิใจไทย 71 เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา 10 เสียง พรรคประชาชาติ 9 เสียง พรรคเพื่อไทยรวมพลัง 2 เสียง พรรคชาติพัฒนากล้า 2 เสียง ส่วนพรรคการเมือง 1 เสียง ที่เหลือยกเว้นพรรคเป็นธรรม ประกอบด้วย พรรคเสรีรวมไทย ประชาธิปไตยใหม่ พรรคใหม่ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน พรรคพลังสังคมใหม่ พรรคท้องถิ่นไทย ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เสียงส่วนใหญ่ประมาณ 19 ถึง 22 เสียง จากทั้งหมด 25 เสียงจะยกมือให้ ยกเว้นกลุ่มของนายชวน หลีกภัย อดีตหัวหน้าพรรค ขณะที่ในส่วนของ สว ทางแกนนำพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าหลังจากไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ลดเงื่อนไขมาตรา 112 ไปแล้ว จะได้รับเสียงสนับสนุนประมาณ 100 ถึง 150 เสียงขึ้นไป จึงมั่นใจว่ามีเสียงเพียงพอให้นายเศรษฐาได้เป็นนายกในวันที่ 4 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านจะประกอบไปด้วยเสียงของพรรคก้าวไกล 151 เสียง พรรคพลังประชารัฐ 40 เสียง พรรครวมไทยสร้างชาติ 36 เสียง พรรคไทยสร้างไทย 6 เสียง และพรรคเป็นธรรม 1 เสียง ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ